วันละสองสามขานี่หมดไหมครับเฮีย
หมดครับผม ถามว่าหมดอยู่
เฮียขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมขายตั้งแต่เริ่มขายแต่เช้าแล้วครับตีสามเนี่ยฮะ
ตีสาม
สองโลแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สองโลหกร้อย
อันนี้ผมเอาแถมให้
อันนี้แถมให้นะครับเป็น มีแท้นะครับ
ครับ
ลิ้นเนี่ยแถมให้เลยเดี๋ยวจะแล่ให้ด้วย เอาไปย่าง
พี่นี่ใจดีมากเลย
เพีย
เดี๋ยว
ไม่
นี่ต้ม
ผมจะออกมาเยี่ยม
ได้ครับ
เพียต้มแล้วนะผมค้าได้เลย
ผ่านมาก็เชิญเลย เดี๋ยวผมทำย่าง
ได้ไหม
ย่างต้องปลายสันนะฮะแนะนำปลายสันอย่างเดียว
โอ้โหตับ
อะไรครับสองครับผมยากครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้
แล้วน้องคิมเนี่ยเสือเหลือแค่นี้เอง ดูนี่น้องคิม เอาสันดีกว่าไหมอ่ะ เสือเนี่ยครับมันไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ แต่ว่า แต่กินซิไอ้นั่นอยู่ไหนมันตรงนี้ครับ อันนี้มันไม่เหนียวด้วย อร่อยนะ อันนี้เขาเรียกว่าสันคอ นี่ครับ สัน
อะไรครึ่งโล
เอาน้องคิมไม่ได้ยก อยากให้ติดมันไง อ้าวใส่ถุงลูก
ครับ ขาลายครึ่งกิโล
โอ้ขาลายนะครับ
ขาลาย ผมจะทำก๋วยเตี๋ยวขาลายด้วย ซอยอย่างเงี้ย แล้วลวกจุ่มๆอย่างเงี้ยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยมากเลย เนี่ยผมแถมให้นะเนี่ยลิ้นอ่ะ
อ๋อแบบ แบบเนื้อหมกใช่ไหมครับเออทำ
ครับ
ขาลาย
อันนี้นะถ้ายังไม่เคยกินอ่ะ คนลิ้นเนี่ยก็อร่อยมากเลยย่าง เนี่ยผมหั่นออกมาแล้วจะหั่นประมาณเนี้ยครับ สวยมาก
อยากจะไป
ใช่
เพราะว่าตีหนึ่งตีสองแกต้องไปเอกมัย
ไม่นะลูกชายผมไป
เนี่ยเพื่อนเร็ว
ก็มีอย่างเงี้ยครับ ไปลองชิมดู
แค่หกร้อย
ครับนี่ก็หกไหน
โอ้พี่
ไม่เป็นไรครับ ให้ชิมให้ชิม
เนี่ย อุ้ย
ดีใจแค่คิดว่าจะมาอุดหนุนก็ดีใจแล้ว
เอาจริงๆผมเดี๋ยวผมจะให้น้องมันขับออกมาหาเลย
ครับ
นมงัว นมงัวนม
โอ้นม
จำผิดนะครับ แค่ผ่านมาก็โอเคแล้ว อย่างน้อยๆก็คือ
ปากน้ำ
ครับ
โอ้โหอันนี้นมนะครับ
เอาไหมครับผมมาครับเรามา
โอ้โ
โอ้ไม่ไม่
เลย
ห
ไม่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 ครับไม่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 
เอาให้อ่ะ
โอ้
ชิมใส่ถุงโลดลูก
โอ้ย ตายแล้ว
ใส่ถุงไปครับ
โอ้ซุมเจ้านี่ย่องกินเป็ดเป็นเนาะ
ไม่ไม่ได้ย้องหรอกนี่เต็มใจ
มาจากทางไหนครับนี่
โอ้เกรงใจเพื่อนดีๆครับเกรงใจ
เต็มใจ ครับฝากร้านผมด้วยเด้อ
ครับครับขอบคุณมาก
เผื่อมีเทศกาลมีงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
สแกนตัวนี้ใช่ไหม
บริการ ใช่ครับผม น้ำผมบริการฟรีนะมากินได้นะ
เนี่ยได้มากสุดวันวันหนึ่งได้ขายได้กี่ขาครับ
รุ่งไพลินเนี่ยเหรอพี่
ขายได้ประมาณสองขาสามขาเนี่ยครับ
สองสามขานะครับ
อีกอีกไอ้ตัวนี้คืออะไร
อะไรฮะ
อร่อยไหมเขาไปทำเขาไปทำอะไร
ถ้าย่างนี่ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่อย่างนี้กลัวเหนียว
มันมันเหนียวครับ
ต้อง เอากี่กิโลฮะสองโลป่ะครับ
เออสองโล
มีอะไรบ้าง